ครับผมวันนี้ก็รับงานแต่งบ่อกุ้งเก่านะครับ เห็นบอกว่าเขาจะใช้ปลูกต้นจากนะครับ ปลูกต้นจากคือช่วงนี้เนี่ย ที่จังหวัดตรังนะครับโดยเฉพาะแถวบ้านผมเนี่ยเขาฮิตปลูกต้นจากกันมากนะ ช่วงนี้ได้งานแบบนี้เยอะบ่อกุ้งเก่า นำมาปลูกจากนะครับ ต้นจากนี่ก็คือจะมีลูกลูกจากนะครับที่เป็นผลผลิตแล้วก็น้ำตาลจากนะครับ นี่ดูบ่อใหญ่มากบ่อนี้บ่อเก่าแล้วใหญ่ด้วยดู พี ซี หกสิบ รุ่น ห้า มาดูเครื่องใกล้ๆอะเครื่องนี่ไม่มีควันขาวเลยนะออกมา รถเก่าแต่ว่าก็ทำเงินได้ครับ แดงหมากชิบหาย ตายตายมันแดงหมากตายโอ้ง
เออกูว่ามาเด็กไป
ไอ้รอมันเลย โอ้ก็อย่าปลูกจากตะเลียงมันแดงใกล้วะ
เออ
เหยียดผมกูดหมากเลยไปยืนตรงนั้นเลยเดียว
แม่งเลยผมเด็กเล็กนั่ง
เออละ สักหลายได้ไหมนี่บนนี่
เรือ
เลือกกี่หลายได้ตอนนี้
ที่เราเป็นเนื้อน้ำเราต้องลายต้องลายเนื้อเนื้อน้ำ
อ๋อ
ก็มาเลยเนื้อน้ำเนื้อน้ำเนื้อน้ำลาดเราร่ามหลายเนี่ยตีเราห้าหลาย
วางนัดนะ โอ้ ให้รวมน้อยเวลาจับกุ้งอยากไก่โอ้งบ่เต้าเป็นนี่ ว่างอีหลายกุ้งลงไปตึงประตูตรงนู้นเลย
ว้าวบอกว่าแต่ว่า เป็นน้ำลาดลงไปเอาอ้าวอ้าตู้น้ำดีกุ้งเอาลงหมด
เออเดี๋ยวว่า แต่อันนั้นเวล
อ่านี่ตู้
เวลาแต่งบ่อปาระดับไม่อันเลยลำบากนะ
งั้น
<laughs> โบกวางวันนี้ว่างอีหลายลงไปอ้าตู้น้ำเวลาต้อม
ยิงบอกว่าไม่ตู้น้ำยิงไหวกลางลูก
เออนู่นเลยนู่นตู้น้ำไปอยู่นู่น อยู่นู่น เออระหว่างนี้ก็ปลูกจากกันมากจังด้า
อยากมันใกล้ใกล้ได้ได้ดิ
ดี เออดีเหมือนกันนะก็เล่งปลูกจากนะ
โหลก็ต่างนะ
อันเลยหน้าหน้าบ้านเราหน้าปลูกนะ
เดี๋ยวว่า
แต่ก่อนขึ้นเต็มหมด เอาไม่โกไปกุดเดี๋ยวนี้
ก็ปลูกป่าแม่ก็ปลูกจากได้หลายเลย
อันกับร้อยจากขึ้นนะเมื่อถึงว่าก็ได้ละอย่างน้ำตาลจากลูกจาก
มัน
ใบจากนะเออสามอย่างยี่เล่ดีว่าปลูกป่าไม้
ว่านี่อยากเอาไปจากขึ้นเองเนี่ยมันมาเจ้าไป
เออไปตัดเหล่าเล่าใจได้เลยวันนี้ ยิงใบจากไม่ต้องห่วงถึงว่าโนภูเก็ตเดียดผม จากหลบมือนี่ แต่ได้ก็ไม่พ้น
จากหลอกมือไม่ว่าถ้าไม่ล่มมัน
เออ
ร่มรื่นมาก
มัน วัยรุ่นไม่มาวันนี้ไม่ตามเหรอ
เรียน
อ๋อ
แต่ไม่เรียนนั้นมาเลยป้าที่ย้อนกัน
<laughs> มานอนกันล่างนี่เหรอ
ฮะ
มานอนกันล่างนี่เหรอ
เออป้าป้าแล้วก็ ตีนอนเรียบร้อย ตอนนี้นะป้าล็อกบานเลยที่สักทีสักตัวแค่นั้นไหม
อ่า เออเบื่อนตัวเต้าเลยมันขับรถได้เลยมัน
ครับเป็น
กลับไปแล้ว
แต่ไม่แต่ที่
ไม่ต้องอ่านอ่านบ่อยๆ
ซึ่งผู้ป่ายาง
อ่ะมันเออบุกไปยัง
ต้อง แต่เบอร์ตั้งย่าง
พี่การก็ต่างนู้นเลย เอ็นเอ็นบูม เอ็นน้ำรอพอดี
แต่นั่นแหละว่าโกงันแต่นั่นว่าโกป่าป่ามันแต่ว่าอะไรโดงันเป็นจัด
เออ เออบุ้มกับก้าวมาปกป้องตรงนั้นก็เอ็นเลยเบอ
ต้นความไม่มาลงเราถึงโน่ตายเลย ต้นความไม่มาลงแต่นี่ที่ไม่อาการนี่ก็ พูดตามนี้
ครับ
พอน้ำขึ้นป่าป่าเดือดแค่นี้หมด นั่นไหนลูกบ้านนานาปี
ในบ้านเลย
เออ ยากขึ้นแล้ว
เออบ้านเลยเอาไปนั่น นั่นต้นกุ้งกลางไหม ตอนไหนเลย
ใกล้ๆตรงกลางเป็นยาว
งานเหมาครับผมแล้วก็เป็นงานต้องใช้เวลาด้วยนะครับ เพราะว่า ป่ามันเป็นป่าแบบ เนี่ยดูว่าเป็นป่าต้นไม้เล็กๆครับไม่ได้เป็นต้นไม้ใหญ่มันก็ ต้องต้องใช้ความอดทนนิดหนึ่งแล้วก็ต้องให้สะอาดด้วยนะครับนี่ มันจะเป็นลำบากกับพวกหญ้าต้นเล็กๆแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงปั๊มเสียงเครื่องนะ รถเก่า คันนี้ก็เครื่องเดิมนะครับ เนี่ย เป็นงานที่ต้องใช้เวลานะเพราะว่าดู มันลากไม่ค่อยติดมาเท่าไหร่ครับพวกหญ้าต้อง ข่วนไปแล้วก็ข่วนมาครับผม บูมนี่เอ่ออาร์มนี่มีแตก ครับมีรอยเชื่อมตรงนั้นอันหนึ่ง แล้วก็มี ด้านข้างฝั่งโน้นอีกจุดหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็โอเคละ ทำงานโอเคเลยอะสำหรับคันนี้ เนี่ยดูหกสิบ ซีซีหกสิบ สมัยก่อนเนี่ยนะครับ boom arm นี่ boom arm นี่ใหญ่เลยฮะรถน้ำหนักตัวถังอะไรแต่ว่าพอมาดูเจ้า พี ซี เจ็ดสิบรุ่นใหม่ๆอะมันดูเป็นรถคันเล็กนะครับ ดูไม่ค่อยน่าจะแบบว่า มันดูไม่คงทนแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้คุณดูมันดูแบบว่าเนี่ยดูเต็มนะครับ ดูเต็มดูถึก แล้วก็ ทนด้วยนะครับรุ่นยอดนิยมเหมือนกันสำหรับ ผู้ประกอบการ มือใหม่นะครับหรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มต้น ที่แบบว่าไม่อยากจะ ออกรถใหม่ เลยนะ